สวัสดีครับน้าๆที่เข้ามารับชมช่อง NK สายล่าครับ วันนี้ก็จะมาประกอบเจ้าตัว นี่ครับ บูพับเนาะพอดี ส่งไปซ่อมครับคือมีอาการลมรั่ว อยู่ตรงระหว่างรอยต่อวาล์ว กับห้องค้อนครับก็เลยส่ง ไปเปลี่ยนค้อนมาใหม่ครับนี่ครับอันนี้เป็นค้อนตัวใหม่ ที่ได้มา ส่งไปทำโอ้โหเกือบ2 เดือนนะครับ ว่า เขาจะทำให้อะเนาะ ช่างเขารับงานเยอะ ก็เลยกว่าจะได้มาก็นานหน่อยครับ ก็เลยใช้เจ้ามินิไปก่อนนะเนาะแล้วก็ส่งเขาไปแก้งานวาล์วตัวนี้ด้วยครับ คือห้องค้อนที่มันมีปัญหาก็เพราะว่าเนี่ยครับ สั่งเขา กึงร่อง จับน็อตครับเนี่ยมันทำให้ห้องค้อน สึกครับเพราะว่า เวลา น็อต มันจิกเข้าไป ทีเนี้ยผมไม่ได้กึงอะเนาะมันจิกเข้าไปแล้วมันทำให้เนื้อทองเหลืองอะมัน กระเดิดขึ้นมาเวลาเราถอดออกอะ มันไปสีกับ ตัวห้องค้อนตรงนี้ครับมันทำให้เกิดเป็นรอยแล้วทีเนี้ย ลมมันรั่ว ก็เลยเปลี่ยนห้องค้อนใหม่ครับ ก็เลยไปเซตระบบพวก ให้ตัวเนี้ยครับ พวก เปลี่ยน บูทใหม่ แล้วก็ เข็มใหม่ครับ ทำมาให้เขาเซตมาให้เลย ก็ ประมาณนี้ครับที่ไปทำแก้มาเนาะ เดี๋ยว จะมาประกอบให้ดูครับว่า มันมีชิ้นส่วนอะไรบ้างอันนี้ลำผมก็เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนครอบลำใหม่ ตัวนี้น่าจะยาวลำ ที่เปลี่ยนอยู่ก็16 นิ้ว ลำเปลี่ยนใหม่ครับเป็น16นิ้วเดิมใช้อยู่12ครับก็เลยเปลี่ยนลำใหม่เลยเปลี่ยนครอบใหม่ลำใหม่ครับ สั่งครอบมาก็ วัด ความยาวของโหลดเนาะแล้วก็ให้เขากลึงมา ช่างเขาก็จะกลึงมาให้พอดี เข้าโหลดพอดีครับนี่ครับ มีคนถามมาเรื่องราคาครับผมก็ จำไม่ได้เนาะมันก็คร่าวๆครับ ถ้าเราจะประกอบใหม่ของผมอะ่ะ มันแปลงมาจาก M4 ครับมีคนก็ผมเห็นพี่นะก็ถามอยู่ว่า แปลงจาก M4 มาเป็นบูพับนี่มัน ซื้อใหม่ดีกว่าหรือว่า แปลงดีมันก็อยู่ที่ เราชอบอีกเนาะผมแปลงมาครับเพราะผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ มันแปลงก็ถ้าเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วมีถังแล้วมีวาล์วแล้วมีโหลดแล้วมีลำแล้ว มันก็แค่ เปลี่ยนแหวนใหม่แหวนตัวนี้ครับ แล้วก็ รางจับ กล้อง แล้วก็ ตัวนี้ครับไก่ แล้วก็ M4 มันจะเป็นไก M4 เนาะอันนี้ก็เป็นไกกล่องครับเนี่ยครับ แค่นี้เอง มันก็ได้แค่นี้ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยคือโทษทีครับนี่ครับพานท้าย ราคามันจะแรงหน่อยนะพานท้ายก็ อยู่ที่ช่างอะเนาะเราได้ช่างคนไหนอะครับ ว่าราคาเท่าไหร่พานท้ายตัวนี้มันผมรับมาอยู่ 3,500 ครับช่างเขารับทำเนาะ 3,500 แต่ต้องส่งชุด นี่ครับส่งถัง ส่งแหวนเนี่ยส่งชุดเนี้ยไปครับแล้วก็ค้อนเนี่ยครับนี่ ส่งชุดนี้ไปให้เขา เราต้องส่งชุดนี้ไปให้เขาเลยเนี่ย ชุดนี้ครับไปให้ช่างเขาถึงจะ ทำพานท้ายให้เราได้แบบเป๊ะๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องราคามันก็แล้วแต่เราจะได้ของถูกหรือว่าของแพงมาครับมันตอบไม่ได้หรอก โหลดบางทีมัน ราคามันไม่เหมือนกันนะครับเอาง่ายๆโหลด ราคามันไม่เหมือนกัน บางเจ้าก็ถูกบางเจ้าก็แพงอยู่ที่เราได้มาแต่จะบอกราคากลางๆมันไม่มีหรอกครับ เนาะ อยู่ที่ เราได้มากกว่าว่าราคาถูกราคาแพงเราจะประกอบเองหรือว่าเราจะซื้อเป็นครบชุด มันก็แล้วแต่เราเนาะ ครบแบบเป็นเซตเลยแบบพร้อมยิงเลยก็มีครับมีขายหมดแหละ ส่วนตัวเนี้ย ผมก็ใช้ลวดเชื่อม4 มิลเอามาทำนะครับ เรียกว่า รางไกนะตัวนี้รางไกครับ ลวดเชื่อมสแตนเลส เป็นลวดเชื่อมสแตนเลสผมก็เอามาขี้ทูบออก แล้วก็เอามา ดัดเอาเข้ากับรูปพานท้ายเราแค่นั้นเองครับ นี่ แค่นี้ครับที่ผมทำเนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผม จะมาประกอบให้นาๆได้ดูกันเนาะ ว่ามันจะง่ายหรือว่ายากประมาณไหนครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ ก็จะเอาค้อนใส่กับตัว วาล์วก่อนเนาะ เดี๋ยว หยอดน้ำมันครับ หยอดน้ำมันตรงโอลิง ให้มันลื่นหน่อย ใส่ค้อนไปก็ดูนะครับรู ให้มันตรงกับรู วาล์วครับ ขึ้นค้อนมาก่อนนี่ครับประมาณนี้แล้วก็ ขันน็อต เล็งให้ตรงครับ แต่ดูเขาทำมายังไม่ค่อยตรงนะยัง รูวาล์วกับรูค้อนเนี่ยครับ มันต้องกลึงเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง เหมือนว่ามันยังยาวอยู่ก็ไม่เป็นไรครับมันยังมีรูลมก็ถือว่าใหญ่อยู่ ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ สำคัญเลยประกอบได้ครับแต่ ประกอบแล้วไม่ให้ลมรั่ว มันก็น่าจะ ยากอยู่เนาะ ประกอบไม่ให้ลมรั่วได้ก็ถือว่าผ่านครับ นี่ครับ ให้เราเหยียบก่อนเนาะนี่ ก็ จะมาประกอบชุดราง ตัวเนี้ย เขาเรียกว่า ไอ้ราง ไกนะครับพอดีไหม พอดีนะครับ ก็จะขันเข้าไป ให้น็อตมันจะมีสองฝั่งนะครับน็อต คือให้มันชนบีบชนกันก่อน มันจะไม่รัด ไกนะครับ จะไม่ขันแน่นมากขันแค่ตึงมือครับ นี่ขันสองฝั่งครับ น็อตมันจะไม่เท่ากันเนี่ย อันนี้ผม มัน วาง ดัดไว้พอดีแล้วเนาะเรามาดัดเองนะครับไอตัว เรียกว่ารางไก เรามาดัดเอง มาดัดให้มันเข้ารูปกับ พานท้าย ไม่นั้นมันติดครับ ผมก็ ดัดไปเรื่อยครับดัดจนแบบมันจะเข้าที่เราทำเองอะเนาะทำใช้เองด้วยครับมันไม่มีมาตรฐานตายตัว ทำใช้เอง นี่ครับไก แต่แค่นี้ก็ลั่นแล้วครับ แล้ว มาวางดู ว่ามันเข้าได้ไหม วางใส่กับพานท้ายว่ามันจะเข้าได้ไหมครับ ว่ามันติดอะไรไหม ตรงนี้สำคัญเลยครับเนี่ย มาประกอบดูว่ามันติดอะไรหรือเปล่า เวลากดไกล ไม่มีปัญหาถือว่าผ่านนะครับ แต่ค้อนตัวนี้ มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงที่ว่าผมส่งไปทำเนาะ คือ มันไม่เสมอเท่ากับตัวเก่าไหมครับ เนี่ย มันไม่เสมอเท่าตัวเก่าผมก็บอกช่างแล้วนะแต่ช่างเขาก็ยังไงนะ รอของก็รอนานแล้วด้วยแต่ทำมาเราก็วัดขนาดให้เขาแล้วนะแต่ก็ยังไม่เป๊ะให้เราเนาะ มันก็ไม่เป็นไรครับ ทำไงได้ล่ะเรา ให้เขาทำ ก็ต้องทำใจครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาประกอบกันต่อเลย พอได้ชุดนี้แล้ว ก็ มา ใส่โหลดกันต่อครับ ใส่โหลดกันต่อเลย โหลด ตัวนี้ ของเดิมคือ ตรงนี้ครับสังเกตดูไหมครับนี่ครับรู ตรงนี้ครับตอนแรกมันเห็นรอยดำๆไหมมันตื้นครับ นิดเดียวเองประมาณ5 มิลได้มั้งครับที่เขาเจาะ อันเก่าเข้ามาแล้วท่อเนี่ยครับ มันเข้าไป วางได้นิดเดียวแล้วทีนี้มันหลวมมันทำให้ลมออกตรงรอยต่อของระหว่างค้อนกับ โหลดด้วยครับ อันนี้ช่างเขาก็ทำมาให้ใหม่ครับเจาะลึกเข้าไปอีก ให้ใส่ท่อได้ ยาวขึ้น ทำให้ลมมันรั่วยากขึ้นครับ โอเคเดี๋ยวมาประกอบกันครับ ใส่ท่อเข้าไปครับ แล้วก็ ประกบโหลดเข้าไป ขันน็อตท้ายก่อนดีกว่า จะเก๊ๆกังๆหน่อยนะครับ ขั้นตอนไขน็อตมันลำบากหน่อยเพราะว่า อัด กล้องอัดวิดีโอด้วยแล้วก็ทำด้วยมันก็จะยากๆหน่อย นี่ครับ ขันน็อตตัวท้ายก่อน ตึงมือ ขึ้นครับ ขึ้นล็อก ขันตัวกลาง น็อตจับโหลดจะมีแค่2ตัวครับ ปลดก่อนเดี๋ยวลั่นอีก นี่ครับ รูปร่างแล้วเนาะ ไม่มีอะไรครับเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย ดูดิ นิดหน่อยนิดเดียวเองครับ ใส่ลำเข้าไป ลำ16 มิลครับ มาใส่ลำกันต่อเลย เดี๋ยวหยอดน้ำมันก่อนครับต้องหยอดน้ำมันในโอลิงไงจะได้ลื่นลำจะได้เข้าลื่นๆครับ โอเค นี่ครับแล้วก็ขันน็อต ขันน็อตเข้าไป2ตัวครับน็อตจับมี2ตัวตึงมือพอ อันนี้ประกอบให้คร่าวๆเนาะตึงมือ นี่ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็ ใส่รางตัวนี้ รางส่งไปทำสีเหมือนกันนะครับดูสีที่ได้มา ด่าง ไม่สวยเลยครับ ก็ถือว่าไม่ work เนาะผมส่งเขาไปไดสีมาเขาไดรอบเดียว เขาไม่ไดซ้ำให้ครับทั้งๆที่ว่าเขาก็รู้อยู่ว่าสีมันด่างเนาะแต่ก็ไม่พูดเนาะ ไม่พูดถึงเนาะว่าเป็นช่างที่ไหนเนาะโอเคครับทำต่อ จะมีน็อตจับอยู่ตรงหัวตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เปล่านะ น่าใช่ครับ ขันเข้าไป แล้วก็ น็อตจับ ตรงนี้อีก2ตัวครับ อีกตัวนึงอยู่ไหน น่าจะอยู่ตัวนี้ ใช่ไหมใช่ไหม ผมให้ช่างกลึงตรงนี้ออกเนาะถ้าไม่กลึงน่าจะสวยกว่านี้นะผมว่านะ ผมก็ยังนึกเสียดายอยู่เลยเพราะตัวนี้มันรางจับตัวนี้มันจะแพงครับตัวนี้ เฉพาะรางจับตัวเนี้ย900อะครับให้ดูดิ ถ้าทำใหม่ก็ ถ้าอยากได้สวยผมก็ต้องสั่งใหม่ครับเนี่ยให้มันปิด คุมตรงนี้เม็ดเลยแล้วก็มายันนี่เลยเห็นไหมครับ ของเก่าเป็นอย่างนี้แล้วผมให้ช่างกลึงใหม่แม่ผมไม่น่าเลยใจร้อนไปหน่อย นี่ครับ งานก็ เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ นี่ประกอบเสร็จ ชุดยิง ง่ายๆครับประกอบไม่ยาก เนี่ย ดู แล้วเก็บเสียงตัวที่ผมสั่งมาก็จะมาใส่กับเจ้าตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้ดูครับนี่ ให้ดูชุดยิงก่อน เดี๋ยวมาใส่เข้ากับพานท้าย ใส่เข้า มาดูกัน เรียบร้อยครับ ไม่ยากครับประกอบง่ายๆดู เดี๋ยวก็ขันน็อตตัวเดียวครับนี่ล็อกพานท้ายอยู่ตรงนี้ แต่ผมยังไม่ขันเนาะผมยังไม่ได้เติมลมเข้าไปเยอะเนาะ นี่ ครับ เสร็จครับถือว่าแต่เสียตรงนี้หน่อยหนึ่งเนาะนี่ครับมีตำหนิ หน่อยหนึ่งครับตรงนี้ มันจะไม่เท่ากับค้อนตัวเดิมแล้ว ค้อนตัวเดิมเราเปลี่ยนแล้ว ให้ดูครับในหลายมุมเนาะนี่ บูพับครับแปลงตัวนี้ผม แปลงจาก M4 มานะครับ เดี๋ยวอาจจะสั่ง ให้ช่างวัด คำครอบตรงนี้ก็ได้ นี่ครับ ครอบปิดตรงนี้ เป็นไม้ครอบปิดตูดนี่ครับ ให้มาครอบสวยๆนะ ก็ได้ครับนี่ เดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวลองปรึกษาช่างดูครับว่าตรงนี้มันโผล่มาอย่างนี้เนาะ ก็ปิดให้มันสวยขึ้นก็ ทำวัดขนาดให้ช่างไปแล้วก็ครอบตรงนี้ ขึ้นมา ก็ดูดีแล้วครับ ตัวนี้ผมจะต้องสั่งกล้องใหม่ กำลังเล็งดูอยู่ว่าจะเอากล้องยี่ห้ออะไรเนาะยังเลือกไม่ได้ครับตอนนี้ เพราะว่ากล้องที่ใช้อยู่มันใช้กับตัวเจ้ามินิอยู่ครับ แต่ตัวนี้ยังหากล้องที่เหมาะกับมันไม่ได้เนาะ มาฟังเสียงกันดีกว่า มีลมมาลองเหนียว จะเหนียวไกลครับดู นิ่มครับไกลผมก็ค่อนข้างจะนิ่มอยู่นะ โอเคครับ ก็ จบไปเนาะนี่ครับรีวิว ประกอบเจ้าตัวบูพับผมครับ ที่ว่าส่ง ที่ว่าผมบอกว่าซ่อมอยู่เนี่ยนะครับผมซ่อมช่วงระบบค้อน แล้วก็พวกวาล์วพวกโหลดนี่ครับต้องไปเซตระบบมาใหม่ เซตระบบใหม่ครับเพื่อให้มัน ใช้งานได้แบบ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ ค้อนตัวเก่าก็คือลมมันออกช่วงนี้ครับที่บอกอยู่ว่ารอยต่อ ระหว่างวาล์วกับค้อนนะครับลมมันออกตรงนี้ มันแก้ไม่ได้ครับคือต้องเปลี่ยน ผมเปลี่ยนโอลิงไป 3-4 ตัวก็ไม่หายมันไม่ ปัญหามันไม่ใช่ตรงโอลิงแล้วครับมันคือ หมายว่าไงล่ะเพราะว่าโอลิงขนาดของมันอ่ะมันมาตรฐานอยู่แล้วแต่พอใส่กับค้อนอ่ะใน เสื้อค้อนมันมีปัญหาก็เลยต้องเปลี่ยนค้อนดีกว่าจบไป แก้จบไป นี่ครับ จน ก็ ถือว่าเรียบร้อยนะครับประกอบเนาะถ้าคนไหน สงสัยอะไรทักมาถามได้ครับ ผมก็ถ้าแนะนำได้ก็แนะนำเนาะ แนะนำได้ว่า ช่างไหนอะไรยังไงครับ ทักมาถามได้ ถ้าชอบทรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้หวงอะไรเนาะ ก็ คนชอบด้วยกันเนาะชอบสายลมด้วยกันชอบ ใน PCP อะครับ ก็แนะนำได้ครับแต่ผมแจ้งไว้เลยตอน เนาะว่าไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ประกอบขายหรือว่าอะไรนะครับผมประกอบไว้ใช้อย่างเดียว ใช้ของผมเนาะ เพราะว่าผมชอบไงก็เลยประกอบไว้ใช้ครับ นี่ครับ ก็ชอบเหมือนพี่ๆน้าๆแหละครับก็ชื่นชอบกันนะเนาะผมก็ชอบเหมือนกันครับ ก็มา ใช้มีปัญหาตรงไหนก็จะแกะซ่อมให้ดูครับเพราะว่าของมันใช้ไปมันเป็นเกี่ยวกับพวกระบบโอลิงเนาะ ถ้ามันมีปัญหาเราก็ต้องเปลี่ยนต้องแก้ครับ เหมือนกันครับพอผมใช้ไปผมก็ซ่อมไปเห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าใช้แล้วใช้ยาวไปเลยไม่ได้ซ่อมนะครับก็ซ่อมไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ไปซ่อมไปครับ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครับ ก็เราชอบอะเนาะก็ไม่มีคำว่าแพงนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ติดตามช่อง NK สายล่าด้วยนะครับ โอเคครับ